สวัสดีค่ะแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาทำนายทายทักห้าราศีที่แฟนเก่ากำลังจะกลับมาขอคืนดีในไม่ช้านี้นะคะสำหรับท่านใดที่รอแฟนเก่าอยู่นะคะ ก็วันนี้แม่หมอมาทำคลิปให้แล้วนะคะ ลูกดวงนะคะ เรียกร้องกันมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแม่หมอเมื่อไหร่แฟนเก่าจะกลับมาแม่หมอเมื่อไหร่คนรักคนเก่าที่หนูรักมากๆจะกลับมาสักที วันนี้เรามาดูกันค่ะ ใครที่เลิกลากับแฟนเก่าไปแล้วนะคะ หรือทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะกลับมาคืนดีกลับมาคบกันดังเดิมนะคะ ห้าราศีค่ะ ทั้งหมดนี้ได้แก่ราศีมีน ราศีเมษ ราศีตุล ราศีพฤษภและราศีสิงค์ค่ะนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่เหนื่อยหน่ายหัวใจอยู่นะคะ รู้สึกท้อและเป็นกังวลว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า วันนี้ทำคลิปดีๆให้แล้ว อย่าลืมกดยินยอมรับคำทำนาย อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ